สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย มื้อนี้เย็นของวันที่ 3 โอ้ย อากาศร้อนมากเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ อากาศร้อนมากค่ะ แต่ว่าร้อนจังได๋ แม่ครัวก็ยังหาแนวทางมาฝากตอนพี่น้องก็ยังใจเย็นสู้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ สู้กับอากาศ กินน้ำเย็นๆ พักผ่อนในร่มเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ แม่ครัวได้รับสายอาจารย์เตี้ยบึงกาฬเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เพิ่นเบิ่งคลิปแม่ครัว เพิ่นดีใจหลาย เพิ่นก็ได้ 90 หลายเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เพิ่นเบิ่งคลิปแม่ครัว เพิ่นก็อดใจบ่ไหว เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีแนวทางของเพิ่นพอดี ของแม่ครัวไปชนกันกับของเพิ่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ตั้งบักหลายว่าซั่นพี่น้อง <laughs> คุยกันกับเพิ่นว่าหั่นเป็นตาอยากหัวอยากหัว อันเว้าคือกันกับเฮานี่ล่ะ ลาวโปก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 กับเพิ่น อันเพิ่นกับคนบึงกาฬเนาะพี่น้องเนาะ เอา เพิ่นสิมีแนวทางจังใดจังใดก็ตาม เพิ่นสิมีแนวทางแบบใด เฮาไปคุยกันกับอาจารย์ด้วยตัวเองเลยเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ให้ได้ยินนำกันทุกคนเลยว่าแนวทางของอาจารย์เตี้ยบึงกาฬนี้จะเป็นยังไง
ครับ สวัสดีครับแม่ครัวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เตี้ยค่ะ
ครับผม
เป็นจังใดเนาะ อยากเห็นโตจริงเนาะ เตี้ยคือซื่อบ่นอ คือจังใดเนาะ
โอ้ย เตี้ยวัดกวาดแล้วครับ เนี่ย ปานบักขามคอเดียวนะ
โอ้ย แต่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ตั้งชื่อให้ถืกแท้ วางซั่นบ่อาจารย์
มันเป็นฉายาตัวครับ แถวนี้เขาเอิ้นดังมาก บึงโขงหลงนี่ดังมากว่าอาจารย์เตี้ยบึงกาฬเขาฮู้เบิด
โอ้ ปานนั้นบ่อาจารย์
ครับผม
โอ้ย แม่ครัวเพิ่งจะรู้เป็นครั้งแรกเด้อนี่เด้อค่ะ คันอาจารย์บ่โทรมานี่บ่รู้เด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ โอ้ เป็นจังบุญของแม่ครัวเด้นี่เนาะ
ครับผม
ได้ยินข่าวว่าเป็นจังไดก็อาจารย์ แนวทางนี่เดินดีมากว่าติ
เดินดีมากครับ
อันเป็น
เอาแบ่งปันแม่ครัวเนี่ยแหละครับ อยากหา แต่ว่ามันผมบ่อยากจับคู่เด้ ผมอยากให้เป็นเลขวิ่งไปเลย
โอเคค่ะ
บ่ปักหลักครับ
ค่ะ
แบบว่ามักผู้มักวิ่งมักรูดมักสลับสับขาแข้งกันก็แล้วแต่ที่เอาครับ
อ๋อ สิไปอยู่จุดใดก็ตาม แต่ว่าเป็นวิ่งบนหรือวิ่งล่างค่ะอาจารย์
วิ่งบนครับ3ครับวิ่งบน
โอ้ยขอแต่ว่าอยู่ที่บนอยู่จุดไหนก็ตาม
มีจุดไหนก็สร้างครับพวกมักวิ่งมักแล่นมักหยังมักออกกำลังกายได้บ่เป็นไข้เป็นป่วยนะ
คือได้ยินข่าวว่าอันปี66หลุดเที่ยนึงว่าติ
ครับผม
ปานนั่นบ่อาจารย์เข้า
สำหรับเลขวิ่งสำหรับเลขวิ่งเลขแล่นนี่ไหม
แม่นเออเอาแต่เลขวิ่งเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ปานนั่นบ่อาจารย์
ครับ
ตะกี้ไปรีอยู่ไสคือบ่ฟ้าวโทรหาแม่ครัวแหน่แต่โดนๆพุ่น
บ่เฝ้าแล้วเห็นแม่ครัวเปิดยูทูบผมเบิ่งผมก็เบิ่งในปู40อยู่เห็นแม่เห็นแม่ครัวเห็นประหัตถามอยู่
ค่ะ
แม่ครัวซื้อว่าแม่สินแม่นบ่แม่นบ่
แม่นค่ะ
แม่นน่ะนั่นแหละ
อืม เออ
ก็เลยว่าบ้าบอกปั่นแบ่งปั่นแม่ครัวกันนะเพิ่นไปให้ FC เพิ่นมากันนะพวกมักวิ่งมักแล่นพวกเขาเจ้าเงินหลายๆนะ
เป็นสะพานบุญเนาะ
เออ
เออเฮาบ่ได้เฮ็ดบุญแนวนึงเฮาก็เฮ็ดบุญทางนึงไปจังซี่เขาเจ้าถือนำเฮาเขาเจ้าก็ว่าป๊าดแต่แม่นเพิ่นสิได้บุญเนาะเพิ่นบอกเฮาเขาเจ้าสิว่าอยู่ว่าหน่อยก็ว่าหลายอยู่ดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผม
<laughs> เพราะ
แต่ว่าผมว่าล่างเด้อล่างอัดไปที่7เด้อล่างนั่น
เดี๋ยวเนี่ยบุญเนี่ยบ่ทันแล้วอยู่คุยกันเรื่องบุญอยู่
ว่า
<laughs> อย่าฟ้าวเลยเถาะ
เอาคุยไป ว่าเอาคุยไปเถอะนะ
แม่น <laughs> ฟ้าวไปหยังนี่สิไปซุปหน่อไม้ส้มบ่
ว่าแล้วจังว่าก็จะลงกรีดยางซะเนาะ
ติ เอาราคายาง
อาจารย์เตี้ยก็กรีดยางเนี่ย
เดี๋ยวให้ถามกันอาจารย์ราคายางทางคุณเป็นจังได
ห่วยราคายางมันก็อยู่34 35นี่ละ
โอ้ดีใจนำกับชาวสวนยางเนาะ
บ่ทันได้ขึ้นไปฮอด50-60คือเขาดอก
อุ้ยแต่ข้าวสมัยตะปุ่นกับแมนอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี่สิฮอดยากอยู่ดอก แต่ว่าก็หลายปีแล้วเนาะที่บ่ขึ้น35เนาะ
ครับผม
ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าดีขึ้นขึ้นนิดขึ้นขึ้นหลายเติบแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
นั่งลำบากลำบนมาจากว่าหลายปีพอได้กินไปแต่น้ำเงินเลขเงินเบอร์นี่แหละ
แม่น <laughs> อย่ามาถือเลขถึงด้วยเด้อ
<laughs> ก็ได้ใส่ได้ใจกินไปอะไร
เอ อคือว่าเฮาถือเลขพ่อได้ใส่ ผสมประสานกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
วิ่งบน3เม็ดเดียวไม่ปักหลักเนาะอาจารย์เนาะ
บ่ปักหลักบ่ปักหลักครับผู้ใดมักวิ่งผู้เงินหลายๆบอกให้เจ้าวิ่งจังๆเนี่ย
ปีนึงหลุดเที่ยเดียวตีอาจารย์
จัดไปเลยครับ อะไรวะครับ
ปีนึงหลุดเที่ยเดียวตี
ครับ
โอ้มาได้ที่หน่วย10ร้อยเนาะ
แม่นครับ มันก็แข่งเข้าลักร้อยมันก็แข่ง
ค่ะซี่บ่อาจารย์
มันก้อนนี่ก็เข้าลัก10
โอ้
คุณก้อนกับ2เนี่ยก็เต็มๆเลย6 2 6นี่
มาได้ หน่วย10 ร้อย เนาะ เขาต้องย่อไว้เนาะอาจารย์เนาะ ต้องให้ FC เข้าใจเพราะว่าสายเฮามันมาแบบนี้เฮาก็ต้องว่างไปแบบนี้เนาะอาจารย์
ครับผม
วิ่งล่าง
วิ่งล่างนี่เอาสี่เด้อผมว่านี่มัน เอาตัว8เป็นตัวรองเด้อวิ่งล่างนี่เด้อ
มี
เด่นไปที่7มันมี7กับ8นะครับเอาไปที่7ตัวเด่นมันน่ะตัวรองคือ8เพราะว่าเรียกวิ่งล่างมันได้หลายเนาะบาทละ3เนาะ
ค่ะ วิ่ง7
บ่ได้ปักหลักคือกันครับ
รอง8
ครับผม
วิ่ง7รอง8
เพราะว่าคันแม่นว่าเขาวิ่ง2ตัวเขาก็บ่ขาดทุนได้วิ่งข้างล่างครับมันบาทละ3เนี่ย
แมน
ครับผมมันโอกาสมันก็กว้างของกันผมก็เลยว่าเอาตัวรองไปตัวนึงคือแค่นั้นแหละครับ
ห้าพูดถึงว่าห้าเพิ่นมีหลักสิบหลักหน่วยเพิ่นสิจับใส่ของเฮาเนาะ
แม่นครับผู้ใดมีก็จับใส่กันหอยอาญะครับแต่ผู้แม่น
เอ้ยอาญะเลยแม่นบ่
อาญะเลยนะครับบ่รอดแล้วครับซ้ำซักซุ่มไว้ละ
เป็นได้หน่วยสิบคือเก่าเนาะสำหรับล่างก็ได้เนาะ
เป็นได้หน่วยสิบคือเก่าครับ
แม่น
ครับผม
สำหรับบนเป็นได้หน่วยสิบร้อยเม็ดเดียวเนาะอาจารย์
ครับผมเม็ดเดียวเลยครับ
ค่ะเอาพี่น้องได้ยินนำกันแล้วเนาะค่ะอาจารย์เตี้ยบึงกาฬอาจารย์ให้ถามแหน่เคยไปออกคลิปช่องไหนบ่ค่ะอาจารย์สูตรนี่
บ่หันออกจากเทียครับให้แม่ครัวคนแรกเลยเด้ครับเนี่ย
เบ้ ยแม่ครัวคือสิดวงดีแต่เนาะบาดนี้เนาะ
รู้จักประหัดอยู่กับบ่ได้บอกประหัดผมเห็นแม่ครัวเปิดซ่องใหม่นะ
ค่ะ
เห็นแม่ชั่วเว้ากับอู้กับอะเขียนถือเขียนทิ้งเนี่ยนะ
ไว้ขันว่าถือว่าผิดว่าแม่นแม่ครัวกันยังเว้าสู่ฟังอยู่
ก็เลยว่าไปแบ่งปันแล้วนะว่าแต่ละเทียเล่ากับแบ่งปันมาผสมกันทุกเทียเนี่ยเจ้าได้มาอัดลางเจ้านั่น
โอ้แสดงว่าอันเบิ่งแม่ครัวโดนอยู่ตัวนี้เนาะ
เบิ่งแม่ครัวมาสักพักหนึ่งเห็นว่าเลขอัดลางเขามาตรงกันเพื่อได้ก็มาตรงกันที่นี่เกิดมาเจ็ดก็ตรงกันเนาะ
เฮารอเบิ่งรอบนี้สิตรงกันกับของเฮาบ่เนาะอาจารย์เนาะ
แจ้งว่าจะรอเบิ่งได้ตรงกันว่าแม่นมันเลยครับ
แม่นแม่นเขาละแม่นว่า
แม่นเขาละเต็มสูบเลยครับ
อุ้ยแม่ครัวอยากคุยนำกันตรงๆนั่นคือสิม่วนว่าตบตีนตบมือพร้อมเด้แม่ครัวกันได้คุยนี่
พวกผมไปส่วนกันอยู่ส่วนครับ ครับส่วนกับแม่บ้านนี่ว่าจะพากันแวะเป็นอยู่บ้านนี่ยังบุนี่บ่ฮู้จักบ้านปู 40เนี่ย
วี บ้านศรีสุขห้วยโมงวัดคอนสวรรค์
วัดค้อนสวรรค์เด้
แมนค่ะ
พวกผมว่าจะพากันไปเล่นน้ำจะเพียอยู่
มาตัวบ่ไก่ได้ล่ะซ้ำบึงกาฬนี่ข่อยก็มีเป็นดองอยู่ทั้งบึงกาฬอยู่แม่อาจารย์
ครับ
ค่ะ เอา
มันก็บ่ไก่เนี่ยเนาะสว่างนี่บ่แม่นบ่
แมนค่ะแมนห่างจากสว่าง30 โลนึงค่ะ
ไปทางซองดาวคุณบ่ครับ
แมนค่ะอยู่อำเภอสองดาวตำบลท่าศิลาค่ะ
โอ้ตำบลท่าศิลาอำเภอสองดาวบ้านทั้งบ้านประหัดนี่เนาะ
แมนค่ะ
โอ้
ค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
เอา รู้เรื่องกันแล้วเนาะค่ะ อาจารย์เฮาเนาะ
ครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณเด้ออาจารย์เด้อ ที่ให้แนวทางแม่ครัว แล้วก็ให้แนวทางเอฟซีทางช่องเนาะค่ะ อาจารย์เนาะ
ปังๆ อีกต่อไปครับ ปังๆ อีกต่อไป
อ้าว แบ่งปันกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะ โอ้ ขอให้อาจารย์ถืกเลขสุงวดสุงวดเด้อ อาจารย์ที่แบ่งปันอัน
ครับ
แม่ครัวมา
ผม ครับ ค่ะ ครับ
ขอให้โชคดีเดินทางไปไหนใกล้ๆ ขอให้ปลอดภัยเด้อ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ค่ะพี่น้อง อาจารย์เตี้ยบึงกาฬ ใครๆ ก็รู้จักว่าซั่นเพิ่นว่า อุ้ย แม่ครัวหัวตะรู้จักเนาะ เอาพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุน วิ่งบน 3 เม็ดเดียว มาได้หน่วย 10 ร้อย ไม่ปักหลักเด้อค่ะพี่น้อง สายแล่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายวิ่งบนเด้อ ไม่ต้องลงล่างค่ะพี่น้อง เอาวิ่งล่าง 7 เม็ดเดียว รอง 8 อ้าว อันนี้ก็ไม่ปักหลักเหมือนกัน แต่ว่าเป็นล่าง เพิ่นว่าเป็นล่างบ่ต้องเอาขึ้นบน 7 นี่ เป็นล่างบ่ต้องเอาขึ้นบนเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว สำหรับอาจารย์เตี้ยเว้าฉะฉานดีแล้วก็มั่นใจในตัวเองแท้แน่นอน เพราะว่าคำเว้าของเรา ผู้ใดมีเงินหลายๆ มีสมบัติ มี โอ้ย อย่าว่าเปิดสมบัติเนาะค่ะพี่น้อง มีเงินหลายๆ ลงทุนกับเพิ่นแน่ เพิ่นว่าอยากให้ได้ ว่าซั่นเพิ่นว่า อ่ะ ขอ <coughs> พี่น้องพิจารณาทุกครั้งคือเก่าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอา เรื่องคอมเมนต์เด้อค่ะ แม่ครัวอาจจะตอบบ่ทัน มื้อนี้รับโทรศัพท์เบิดมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อาจจะตอบบ่ทัน อาจจะตอบอยู่แต่หังตอบช้าก็ขอโทษขออภัยที่ตอบบ่ทั่วถึงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ